เออสวัสดีเป็นทางการนะ วันนี้ Boss ใน Bossy Boss on Story หายไปนานจาก จากผมสั้นมาก นะก็ยังพอมีผมอยู่ตอนนี้นะครับนะวันนี้จะพามาดูนะครับหนึ่งวันที่ทำงานในร้านอาหาร ถึงแม้ว่ามันจะเป็นร้านของครอบครัวผม ผมก็ทำงานไม่ต่างจากพนักงานทั่วไป อาจจะแวะเข้าห้องน้ำนานหน่อย นะฮะ เดี๋ยวมาดูวันนี้ One day in Tuk Tuk Thai Bistro กับผม Boss ครับใน Bossy Boss on Story อ่ะเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ อันนี้ร้านเราก็ ด้านนี้จะเป็นที่ที่ลูกค้ามักจะนั่งรับประทานอาหารกันครับ มันจะมีฝั่งนี้ แล้วก็ถ้าหันกลับไปทางด้านนู้นเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยจะมีที่นั่งด้วย มีตู้น้ำน้ำหวานตั้งบังอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมี patio เดี๋ยวพาไปดู patio patio เล็กๆข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาร่มมากางครับ แล้วก็ลูกค้าถ้าอากาศดีเขาก็จะนั่งข้างนอกกัน แต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนหน่อย ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็จะเป็นครัวที่เราใช้นะครับ จะมีห้า เตาด้วยกัน ก็จะมีหม้อต้มน้ำ มีกระทะสามอันนะครับ อันนี้กระทะใหญ่ เอาไว้ลวกของผัดของที่มันใช้จำนวนเยอะๆ ฝั่งนี้จะเป็น burner นะครับ ก็ฝั่งแกงก็จะมีหม้อเบอร์อะไร fryer ตู้อบข้างล่าง แล้วพวกนี้ก็จะเป็นของที่เราเป็น prep table ของเรานะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งแกง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง ฝั่งผัด ฝั่งผัดนะ พวกแบบผัดกะเพราผัดไทยอะไรพวกนี้ก็จะมาจากฝั่งนี้ส่วนใหญ่ พวกแกงฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก แกงกะหรี่ไก่ แกงพะแนง แกงแดงหรือว่าแกงไก่ ก็จะอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมด แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นครัว ที่เป็นพวกที่เก็บของนะ เป็น freezer เป็นอ่างล้างมือ อ่างล้างจานนะครับ มาแล้วครับ มีออเดอร์มาแล้วเหรอพี่หนอ
ครับผม
ลูกค้าสั่งอะไรมั่ง
เยอะเลยครับ
มีอะไรมั่งนี่ ชิ chicken fried rice lo mein beef beef teriyaki green curry hot เสร็จแล้วก็กดเสร็จเข้าไปนะครับ ขึ้นมา มีออเดอร์อะไรมา มีออเดอร์อะไรมา
สองอันนะครับ
สองอันเองครับอันนี้เป็น Uber Eats นะครับ Garlic Pepper Chicken Bowl แล้วก็ Chicken Fried Rice Hot อ่าเดี๋ยวเราขี่เข้าไป อ้าวผัดเสร็จนะครับก็พนักงานเสิร์ฟนะฮะก็ต้องแพ็คของนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะแนบตั๋วไปด้วยอ่าแม็กปุ๊บเราก็จะไปวางบนโต๊ะที่เราเตรียมไว้นะครับพาไปดูอืมอันนี้เป็น Uber Eats ใช่ป่ะอ่าเราก็วางไว้ตรงนี้ จะมีชื่อบอก Nick D ก็เป็นตัวย่อของเขานะครับก็จะมีป้ายอยู่ Uber Eats กับ Hub หรือ DoorDash ประมาณนี้ครับ สุดยอดครับนอ <laughs>
นึกว่า
พี่กบทำอะไรอะครับ เตรียมของ
นี่เตรียมจัดไว้เผื่อนั่นมาจะได้ง่ายสำหรับเอ่อ
อืม
สำหรับผัดออกไปมันจะได้ง่าย
ทำไมวันนี้มันเงียบจังวะพี่
ผัดขาย วันนี้เหรอเงียบก็เปิดเพิ่ม volume ดังๆหน่อยหน่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่เพลงพี่
เอาเพลงเอา
<laughs> หมายถึงลูกค้าทำไมมันน้อยจัง How are you, Mason?
Just carrying stuff for shipping.
How do you feel like working here?
How do I feel?
Yeah.
Very grateful. I love working here. It's the best job I had.
Re- Really?
Yeah. I had
How how long you working here? You remember that?
year year and a half. So,
Year and a half?
mm-hmm.
Really?
Or I, I think maybe just a, a year or around a year now because it started during COVID. Yeah, a year and a half now.
Oh my, yeah.
Ooh.
All right. Let's see Mason's working. Ooh, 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 ooh. What do you got?
An Uber Eats.
โอ้โหไข่เจียว ครับ เรียกได้ว่าใกล้ จริงๆเป็นช่วงสุดท้ายของการทำงานในร้านอาหารวันนี้แล้วล่ะครับ ก็ มีภาพบรรยากาศนิดหน่อยนะช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงที่เป็น clean up นะครับล้างจานกวาดบ้านถูพื้น ซึ่งแต่ละคนที่ทำงานด้วยกันก็จะ แบ่งหน้าที่กันไปโดยที่ ใครสะดวกตรงไหนใครมีภาระตรงไหนก็ทำตรงนั้น นะแต่วันนี้ Boss ก็เดี๋ยววันนี้ถือโอกาสล้างจานนานๆผมก็ล้างทีหนึ่ง ไม่ค่อยได้ล้างครับ นะก็ประมาณนี้ครับคิดว่าน่าจะได้เห็นบรรยากาศ ไม่มากก็น้อยนะในเรื่องของการทำงานหนึ่งวันในการทำงานร้านอาหารไทยนะครับซึ่งเชื่อว่าในอเมริกาเนี่ยมีร้านอาหารไทยเยอะมาก แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในร้านอาหารไทยที่ Boss ได้คลุกคลีอยู่มาหลายปีละที่เลย เออวันนี้พนักงานทั้งหมดในร้านช่วงเช้ามีสามเย็นมีสี่ นะครับก็ถือว่าโอเคผ่านไปได้ด้วยดีขลุกขลักนิดหน่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ นะฮะก็ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามครับเจอใหม่คราวหน้าเดี๋ยวลองดูว่า จะพาไป ดูอะไรทำอะไรอย่างนี้นะ เออไป่ะ ไปปิดไฟกลับบ้านเจอใหม่คราวหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ